ทำไมการเป็นดาราแล้วมันไม่ดีตรงไหน อย่างหน้าตามึงเป็นได้ไหม แต่หน้าตากูอะได้อะ เหรอ แล้วได้เป็นตัวอะไรคนร้ายโจร ผมไม่เป็นหรอก โทษเกียรติครับ ชายหนุ่มหญิงสาวคู่หนึ่ง รักกันตั้งแต่ตอนอยู่มัธยม นะผู้ชายเป็นนักกีฬา บาสเกตบอล และฉะนั้น เป็นที่หมายปองของสาวๆกล้ามมัดแล้วก็หน้าตาก็ดูดี หน้าตาก็ดูดีแล้วก็เวลาเล่นบอล ก็ แข็งแรง แล้วก็ปรากฏว่าวันหนึ่งก็ เขาเรียกมีประเภทสาวๆก็มานั่งเป็น เป็นคนเชียร์ ก็ไปติดใจกับสาวคนหนึ่งที่มาเชียร์และสาวคนนั้นก็ชอบผู้ชายคนนี้ เพราะตอนวัยรุ่นน่ะนะยังไงก็ชอบคนที่หน้าตาดีอะเนาะ ก็ก็ไม่ได้มาชอบ มองอะไรมากมายอะชอบคนที่หน้าตาดีก็เริ่มต้น รักกันจีบกัน เริ่มต้น ทานข้าวกัน เอ่อกันข้าวกันตามภาษาเด็กๆกันนะตามข้าวกันเอ่อมานั่งกินข้าวในโรงอาหารกัน นะไปซื้อมาให้แล้วตักนี่ไปให้มาบริการให้แล้วก็เดินแล้วก็จูงมือแกว่งกันทั้งหลายทั้งปวงเขาก็เรียกว่านี่คือความรักแล้ว ตามภาษาเด็กบอกนี่คือความรักแล้วแต่ท้ายที่สุดเนี่ยมันคือความหลงกันชั่วครั้งชั่วคราว แต่นั่นแหละ นั่นแหละที่เมืองจีนนะครับที่เมืองจีนพอถึงม หกปุ๊บเนี่ยใกล้ที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ใกล้สอบเข้ามหาวิทยาลัยปรากฏว่าผู้หญิงเป็นคนเรียนเก่ง สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ส่วนผู้ชายด้วยความที่เป็นนักกีฬาเป็นอะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ แต่ ก็มีคนมาทาบทามไปเล่นหนัง เนื่องจากเขาเป็นนักกีฬาหุ่นดียืดผายสง่า เธอสองคน ตั้งแต่อยู่มัธชั้นมัธยมแล้ว ก็แอบอยู่ด้วยกัน ก็แอบแอบอยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียกัน และ ผู้หญิงก็สารภาพบอกว่า เขา กับเธอ มีความสุขกันมากเลยเพราะผู้ชายแข็งแกร่ง ผู้ชายแข็งแกร่ง นะครับ ผู้ชาย ให้เธอทุกอย่าง เช่น กินข้าว ก็หาซื้ออะไร มาให้เธอกันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ดูแลดูแลเธอเหมือนเสมือนหนึ่งเป็น อะไรอะ แล้ว กลับบ้านก็ทำอาหารให้เช็ดกวาดถูให้ และประเด็นสำคัญ คู่นี้ก็คือเวลาที่เขาทำกับข้าวกินข้าวกันเสร็จปุ๊บผู้ชายเนื่องจากเป็นคนแข็งแรงมากเลยก็อุ้มผู้หญิง เราไปสู่วิมานของเรานะคะ อ่ะแล้วก็พาผู้หญิงเข้าไป แล้ว จะเอาตอนนั้นเลย ผู้หญิงบอกว่าไม่อะเนื้อตัวสกปรกเพราะปรากฏว่าช่วยกันแกะ และอาบน้ำด้วยกัน อาบน้ำด้วยกันถูหลัง ถูให้ผู้หญิง ถูจนผู้หญิงเขาเสียวจนเขาทนไม่ไหวแล้วสบู่มันถู ผู้หญิงก็ถูผู้ชายถูจนกระทั่ง โอ๊ยอะไรอะไรจนกระทั่งไม่ไหวแล้วก็ไปลงที่เตียงนอน ไปลงที่เตียงนอน แล้วก็ มีเซ็ก แล้วด้วยความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย มัน ครั้งเดียวไม่เคยพอ มันวันหนึ่งมันอย่างน้อยต้องสองต้องสามเพราะว่ายัง เข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ฉันมันยังทวินหาแต่พอผู้หญิงจบแล้วสิครับ จบแล้วสิครับ ไปทำงาน พอไปทำงานชีวิตของทำงานปุ๊บเนี่ยมันเร่งรีบมันมีความเครียดกว่าจะจบกว่าจะต้องทำโอทีกว่าต้องอะไรกลับถึงบ้านเนี่ยเหนื่อยมันจะไม่เหมือนตอนสาวๆเหรอที่แค่เรียนอย่างเดียวแล้วก็นอน <laughs> เสียวมันไม่ใช่อย่างนั้นละมันจะกลับมาปุ๊บเหนื่อย ผู้ชายก็พยายามเหลือเกินที่จะเล้าโลมโอ้โลมประโลมเพราะผู้ชายก็ยังหนุ่มอยู่ คราวนี้พอไม่ได้กับผู้หญิงคนนี้ ความเป็นดาราของเขาแม้จะอาจจะยังเป็นแค่ตัวประกอบ แต่ด้วยหน้าตาเขามันก็มีดาราตัวประกอบผู้หญิงก็มากับเขาเยอะ ก็ทำให้ เหมือนกับค่อยๆกลับดึกค่อยๆบางทีต้องบอกไปถ่ายต่างจังหวัดก็ปรากฏผู้หญิงก็เช็คจากมือถือจับได้ว่าผู้ชายเนี่ยไปมีอะไรกับผู้หญิงนับไม่ถ้วน ปรากฏก็วันหนึ่งก็พอจับได้ปุ๊บเนี่ยก็เลยถามผู้ชายว่าแล้วนี่คืออะไร นี่คืออะไร ผู้ชายก็บอกว่าก็เพื่อนธรรมดา อ๋อเพื่อนธรรมดาเรียกกันว่าที่รักเหรอ ก็ แปลกอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้ก็ทักทายกันเล่นๆที่รักกันเฉยๆเหรอ แล้วบอกว่าแบบว่าโอ้มีความสุขมากเลยเมื่อคืน แปลว่าอะไร ก็ไปทานข้าวกันยังไงแล้วนั่งคุยกันร้องเพลงกันแล้วมีความสุขยังไงเธอแปลไปถึงไหน เหรอ อ๋อกินข้าวร้องเพลงแค่นี้นะแล้วมาคร่ำครวญบอกว่ามีความสุขก็ไงก็ได้บอกแล้วไงเขาพูดเนี่ยความหมายคืออย่างนั้นเหรอ แล้วบอกว่ายังไงอะ แล้วแบบ เธอไปต้องไปพาเขาไปช้อปปิ้ง โอ้ยเธอคิดถึงไหนแค่แค่เขาขอร้องให้พาไปช้อปปิ้งก็ไปด้วยกันเฉยๆแล้วมีเงินไปเสียให้เขาที่ไหนล่ะเขาก็เสียเองเอาแมงดาเหรอคะ ให้ผู้หญิงเลี้ยง ผู้ชายแบบดูคุณจะเหยียดหยามผมมากไปแล้วนะ อ๋อคิดว่าถ้าเหยียดหยามมากเกินไปก็ไม่เป็นไร เราก็เลิกกัน ผู้ชายผมไม่เลิก ผมไม่เลิก ก็ ฉัน แต่ฉันจะเลิกแล้วท้ายสุดก็ ผู้ชายก็เข้าไปปลุกปล้ำ โอโลมปฏิโลม พอเสร็จจากการโอโลมปฏิโลมปุ๊บผู้หญิงก็ใจอ่อน พอใจอ่อนปุ๊บเนี่ยมันวนเวียนอยู่อย่างนี้เข้ามาหลายครั้งตอนนี้ผู้หญิงใจไม่อ่อนแล้วล่ะ ผู้หญิงเริ่ม เริ่มมีผู้ชายมาชอบและผู้ชายมาชอบนั้นเป็นผู้จัดการบริษัทมาชอบผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ ผู้หญิงก็เริ่มห่างกับผู้ชายก็มีนัดกลางคืนกับดึกกับดื่นผู้ชายเริ่มตามจากผู้หญิงตามผู้ชายกลายเป็นผู้ชายเริ่มตามผู้หญิง พอตามปุ๊บเนี่ยก็เจอ ก็เจอ แล้วก็ มาออกมาออกรายการ แล้วผู้ชายก็มาออกรายการบอกว่า ผู้หญิงอ่ะมาบอกกับผมว่าอยู่กับผมอ่ะมาสี่ห้าปีแล้วมาบอกผมว่าจะเลิกกับผม อยากจะขอให้รายการมาช่วยพูดกับเธอหน่อยผมผิดอะไร อ๋อก็แล้วยังไง ผมก็เป็นนักแสดงผมมีหน้าที่ไปแสดงนะแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรที่ คือเขาให้แสดงอะไรก็แสดงแล้ววันในกองถ่ายมันก็สนุกก็คุยกันเป็นเพื่อนกันทำไปไปหมดเธอก็ไปเข้าใจผิดว่าผมกับใครกับใครต่อใครมีอะไรกัน แล้วคนอย่างผมก็แค่ตัวประกอบ นะไม่ใช่เป็นตัวเอกไม่ใช่เป็นประเภทหรือเต้าหัว แล้วใครก็จะได้มาหลงไหลข้างใคร เธอก็มาบอกว่าเธอจะเลิกกับผม นะอ่าคราวนี้ก็เชิญผู้หญิงออกมา ผู้หญิงบอกว่า สี่ปีวันนี้ ข้าจะเป็นคนที่ ดีกับฉันมาสี่ปี แต่เขาเป็นผู้ชายที่ไม่ไม่เติบโตในชีวิต โอกาสที่จะเติบโตหน้าที่การงานก็ไม่มีเขาหลงกับมารมายาเขาหลงกับแสงสีเสียงเขาหลงกับรูปโฉมเขารู้ไหมถ้าวันหนึ่งเขาแก่ตัวลงไปเนี่ยแล้วไม่มีคนจ้างเป็นแค่ตัวไปกอบเขาฝันว่าวันหนึ่งเขาจะดังแบบหลิวเตอร์หัวดังดังดังแบบข้ามฟ้า จะมีโอกาสนั้นไหม จนบัดนี้แล้วยี่สิบเจ็ดแล้ว เขายังเขายังเป็นแค่ตัวประกอบอยู่เลย แล้วดิฉันจะฝากชีวิตกับกับเขาได้ยังไงผู้ชายก็ไม่ใช่เรื่องนี้หรอกเรื่องเพราะว่าเธอมีผู้ชายคนใหม่ใช่ไหม ทำให้เธออยากจะเลิกกับฉัน เธอปันใจ แต่เธอสาบานไงว่าเราจะรักกัน ฉันสาบานกับเธอแล้วเธอสาบานกับฉันแล้วเธอทำไง ปรากฏ อาจารย์ก็มาพูดบอกว่าอ่ะไหนลอง ผู้หญิงลองพูดความจริงสิ มีคนมาจีบคุณไหม ผู้หญิงก็บอกว่า ก็มีค่ะ แล้ว แล้วแล้วตัดสินใจจะจะเลือกใคร ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่ได้ตัดสินใจ งั้นเรียกผู้ชายคนนั้นออกมาคุยกันไหมเพื่อจะได้สามคนตกลงกัน ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าอ่ะลองกดกดปุ่มดูก็กดปุ่มปึ้ง ปรากฏว่าผู้ชายไม่ได้ออกมาจากประตูแต่ อาจารย์ก็บอกว่าผู้ชายได้อยู่ในห้องแล้วก็ออกมาทางจอ ก็มีก็มีการทักทายสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้นักเอ่อเอ่อนักแสดงคนนี้ก็บอกว่ามึงมันหน้าตัวเมีย มึงแน่จริงมึงลงมาเด้ มึงยืนนั่งอยู่ในห้องทำไม มึงแน่จริงลงมาเด้ฮะ ลงมา ผมไม่จำเป็นต้องลงไปแล้วไปเจอคนเถื่อนๆอย่างคุณเถื่อนเหรอมึงเถื่อนกับกูแอบมีชู้กับเมียกูจดทะเบียนสมรสเมื่อไหร่ครับ ถึงเป็นเมียคุณ ผู้หญิงคนนี้ทำงานที่บริษัทผม เป็นเลขาผม เราอยู่ในฐานะของการให้เกียรติซึ่งกันและกันในฐานะที่เธอทำงานดีอ๋อทำงานดีต้องขับรถไปรับไปส่งเหรอ นี่คือพอดีบ้านเขากับบ้านผมเนี่ยมันอยู่ในทางเดียวกันผมก็แวะรับแวะส่งนี่คือความมีน้ำใจต่อกัน นั่นแหละ ไอ้เท่าหัวงู มึงวางแผนนะสิจะเคลมเขา อย่าหยาบคายนักเลยที่เขาจะเลิกกับคุณเพราะเพราะมารยาทคุณเป็นอย่างนี้แหละ ออกไปไหนก็ไม่ได้ อ๋อมารยาทกูออกไปไหนไม่ได้ แล้วมารยาทมึงดี เหรอ ไปมีชู้กับคนนะนะมารยาทดีมากเลยโคตรพ่อโคตรแม่อบรมสั่งสอนเปล่า ก็ อาจารย์ก็บอกเอาไหมครับลองลงมา คุยกันสามคน เอ่อ ผมไม่อยากไปชกต่อยกับเขาอาจารย์ก็บอกเออ ทาง พระเอก คุณเดี๋ยวเขาลงมาคุณจะชกต่อยเขาอ๋อไม่หรอกครับ ผมสบาย ลงมาคุยกันเลย ลูกผู้ชาย ก็พอลงมาปุ๊บเนี่ย ผู้ชายก็ยืน แล้วก็บอกอ่ะตกลง ผู้หญิงจะเลือกใครเป็นยังไงบ้างใครจะพูดใครอ่ะผมจะให้เวทีคุณตรงนี้สามคนพูดกัน สามคนพูดกันนะครับ ก็เริ่มต้นอ่ะนะครับ ผมให้คุณเวทีเวทีนี้เปิดอกคุยกัน ผู้ชายที่เป็นนักกีฬาก็เริ่มพูดบอกว่า เธอ สี่ปีห้าปีที่เราอยู่ด้วยกัน เริ่มต้นนับหนึ่งจากตั้งแต่เราอยู่ในชั้นมัธยม เราเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ช่วยช่วยกันรดน้ำจนกระทั่งต้นไม้แห่งความรักมันโตขึ้น และวันนี้
เอาไปไหน
เธอบอกเลยว่า เธอจะ
น้ำ
เธอเธอเธอจะกล้าเลิกกับฉันได้ลงคอเหรอ
น้ำน้ำ
เพียงเพราะว่า
ที่อะไรให้สูง
ฉันไปเป็นดารา เพียงเพราะว่า
อยู่บนวะ
ฉันต้องการใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักแสดง
ไม่มี นี่อะไร
แจไว้พี่
ฉันไม่ได้หมดรักในตัวเธอ ฉันหวังว่าเมื่อเดินถึงจุดหนึ่ง ฉันก็จะแต่งงานกับเธอ ฉันก็จะอยู่กับเธอตลอดไป ไม่ว่าถึงวันนั้น เดินถึงจุดหนึ่ง ฉันก็อาจจะไม่เป็นดาราแล้ว ฉันอาจจะหวังที่จะไปทำงานอย่างอื่น โดยฉันมีบันไดก็คือการเป็นดาราที่จะเติบโตขึ้น ที่รัก ผมยังรักคุณอยู่ รักคุณเสมอ นึกถึงวันที่เราหวานกัน ผมไม่เคยทำร้ายจิตใจคุณ ผมยังรอคุณอยู่ กลับมาหา กลับมาหา กลับมาอยู่ด้วยกัน กลับมาอยู่ในอ้อมแขนของกันและกัน กลับมาเป็นลมหายใจกับกันและกันนะครับ จบแค่นี้ใช่ไหมครับ โอเคจบ ผู้ชายที่เป็นผู้จัดการสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าคุณมาทำงานที่บริษัท คุณทำงานได้ดีมากเลยนะจนกระทั่งคุณเตรียมงานทุกอย่างดูแลแม้กระทั่งกาแฟดูแลน้ำดูแลอาหารจนกระทั่งเหมือนผมเหมือนผมมีคู่ใจ เหมือนมีคู่ชีวิตที่คอยดูแล เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดหัวใจต่อกัน เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้แต่งงานกัน และผมคิดว่าถ้าหากคุณตอบตกลงผม ผมพร้อมจะแต่งงานกับคุณ และผมพร้อมที่จะอยู่กับคุณ พร้อมที่จะเดินไปสู่ทางข้างหน้าของเรา ทางที่ข้างหน้าของเราที่เราจะมีบริษัทของเราเองแล้วค่อยๆเติบโต และเราจะมีลูกเล็กๆ และเราจะพัฒนาสู่คำว่า ครอบครัวอย่างมีความสุข ผมรอคุณครับ ถ้าคุณตัดสินใจเลือกผม ผมรับรักคุณทันทีแล้วเราจะอยู่ด้วยกัน อ่ะอาจารย์ก็บอกจบแล้วนะครับอ่ะมาถึงผู้หญิง ผู้หญิงก็บอกว่า เออ ผู้จัดการคะ สิ่งที่หนูไปทำงาน หนูก็ต้องการความเติบโตในหน้าที่การงาน การที่หนูดูแลผู้จัดการ เพราะว่า หนูคิดว่าผู้จัดการเหมือนพี่คนหนึ่ง เหมือนผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่หนูคอยดูแล ขอบคุณผู้จัดการที่ตั้งแต่หนูไปทำงานก็ดูแลหนูอย่างดี แต่ หนูอยากจะบอกผู้จัดการว่าระหว่างหนูกับผู้จัดการ มันไม่มีความรัก มันมีแต่ความเคารพ หนูขอโทษ หนูเคารพรัก และเดี๋ยว หนูจะลาออกนะคะ เพื่อไม่ให้ผู้จัดการลำบากใจผู้จัดการบอกว่า <laughs> คนละเรื่อง เรื่องนั้นน่ะเรื่องเล็กมากที่หนูกับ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 ผมไปกันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเหมือนเดิมนะไม่ต้องลาออกไปที่อื่นก็ลำบากนะเดี๋ยวนี้สมัครงานก็ลำบากกว่าจะเติบโตแล้วหนูก็เป็นคนทำงานดีแล้วผมรับรองว่า ถ้าไม่อยากให้ผมไปรับผมก็ไม่เป็นรับไม่อยากอะไรก็ไม่อยากเป็นไรแต่ถ้าวันไหนที่คุณตัดสินใจแต่งงานผมจะเป็นเถ้าแก่ให้คุณ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป ผู้หญิงก็หันมาพูดกับผู้ชาย เธอ เป็นรักแรกของฉัน ฉันไม่เคยลืม สี่ปีของการหวานฉ่ำแห่งความรัก สี่ปีของการที่อยู่ด้วยกัน เราเติบโตพัฒนาความรักของเราขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้ ฉันบอกได้ว่า ฉันยังรักเธอ เพียงแต่ว่า ถ้าเธอ จะเลิกเจ้าชู้ และเธอเลิกที่จะมางี่เง่า กับฉันว่าฉันเจอใครไม่ได้ฉัน วันนี้ฉันเครียดไปหมดฉันซื้อของกับผู้ชายซื้อของซื้อปลาฉันต้องเลือกซื้อกับผู้หญิงฉันซื้อปลากับคนขายผู้ชายไม่ได้ปรากฏว่าฉันต้องมีชู้กับไอ้คนขายปลา บ้าแล้วไหมฉันลงมาข้างล่างซื้อร้านของชำไอ้คนขายของชำเป็นผู้ชายห้าสิบแล้วก็ยังหาว่าฉันไปมีชู้กับเขาตกลงใจฉันทำยังไงฉันไปบวชชีดีไหม เอาอย่างนี้นะ เราเราลองห่างกันสักพักหนึ่ง ห่างกันสักพักหนึ่ง แล้วเราลองมาตัดสินใจกันใหม่ว่า เรา จะอยู่ด้วยกันไหม นะเธอก็ไป อยู่ชีวิตส่วนตัวของเธอฉันก็อยู่ชีวิตส่วนตัวของฉันผู้จัดการก็อยู่ชีวิตส่วนตัวของเขาแล้วเราก็ค่อยมาตัดสินใจกันดูว่า เราจะเลือกใคร และชีวิตเราจะเดินไปทางไหน อย่าเอาวันนี้เป็นการตัดสินใจฉันสับสนฉันเครียดไปหมด อาจารย์ก็เดินมาเอาละครับตกลงเปิดใจกันแล้วใช่ไหมครับก็คือยังไม่มีการสรุปก็หวังว่าทั้งสามคนทั้งสามคนเนี่ยจะมีหัวใจที่เป็นความรักและความอบอุ่นนะครับต่างคนต่างก็เป็นเพื่อนกันผมอยากให้ ผู้จัดการกับ น้องผู้ชายที่ดาราเนี่ยนะจับมือกันหน่อยสินะ เราก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันนี่แล้ววันหนึ่งก็อาจจะเกื้อหนุนกันได้ ก็ปรากฏผู้จัดการก็เอื้อมมือจับ เอื้อมมือจับทางนั้นก็เอื้อมมือจับแล้วก็กอดกันนะไม่เป็นไรถ้าคุณแต่งงานเดี๋ยวผมเป็นเถ้าแก่คุณเลย นะไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแล้วก็มากอดผู้หญิง คุณเป็นเลขาผมตลอดไป แล้วถ้าคุณแต่งงานเมื่อไหร่ผมจะเป็นเถ้าแก่ให้คุณและจะดูแลคุณตลอดไป แต่ นั่นคืออนาคตสำหรับวันนี้เราสามคนต่างกลายเป็นคนที่ว่างเปล่าที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของเรา ลองดูนะครับว่าเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ปรากฏว่าทั้งสามคนต่างก็เดินกลับมาใช้เส้นทางชีวิตของเขา ท่านผู้เกียรติครับเห็นไหมครับอย่าด่วนรีบตัดสินใจลองใช้เวลาของตัวเองว่างๆว่างๆว่างๆสักช่วงหนึ่งว่าเมื่อเราไม่มีเขาเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตมันขาดอะไรไหมเราอยู่แล้วกับเขาแล้วเรามีความสุขหรือเราอยู่กับตัวเราแล้วมีความสุขมากกว่ากัน ตัดสินใจแล้วเราอยู่กับคนนี้แล้วเรามีความสุขกว่าอยู่กับคนนี้ไหมตัดสินใจแล้วค่อยเลือกเพราะอาจจะมีคนที่สี่คนที่ห้ามาให้คุณเลือกก็ได้ ท้ายสุดเลือกคนที่ใช่และเลือกคนที่ถูกต้องและเลือกคนที่ถูกใจ และชีวิตคุณจะมีความสุขแล้วคุณล่ะอย่าลืมนะครับเลือกคนที่คุณรักเลือกคนที่คุณถูกใจและเลือกคนที่จะอยู่กับคุณชั่วชีวิตสวัสดีครับ